สวัสดีครับนี่ครับ มาสารคามครับต้องมายามพี่น้อยครับเนี่ย ที่บขส.สารคามครับ มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับเนี่ย พี่น้อยมะเฟือง วีรพลครับ ครับมาบ้านเพิ่นก็ต้องมายามเพิ่น
นี่บริการ
ครับสวัสดีครับ มายาม
ที่รักทำไมกินเร็วจัง
เอาวาง
กินเลย
ใคร
ผมเป็นพี่ชายลูกช้างสิช่าง
ลูกกันนะ
ใช่เพื่อนเนี่ย
พี่ชายไอ้ติ่ง
เชียร์ออกใน YouTube ไปถึงหมาเก๊าให้หน่อยจะไปหมาเก๊า
ลูกช้างลูกช้างสิทธิ์ช่าง
จะไปหาลูกศิษย์
เป็นน้องชายผม
อ๋อครับ
จะไปหาเถ้าแก่อยู่ที่หมาเก๊า
ผมขอถ่ายรูปเลยครับ
ถ่ายรูปพี่นะครับ
ครับมายามพี่น้อยครับ
พี่วันเอาของพี่วันถ่ายด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องเลยนะ
อันนี้สูงนะครับ
พี่น้อยมายืนหน้าสิ
มาสารคามต้องมายามเพิ่นครับ
หาลุงน้อย
น้องน้อย
มาแต่เมื่อวาน
มะเฟืองวีรพล
เดี๋ยว
มืดแล้ว
ออกจากนี่เราก็จะไป กลับร้านเนาะ
จะไป
ไปกับลุงน้อย
ที่ร้านสารคามครับครับ
ไปว่าถูกให้เพิ่นพาไป
เนี่ย
ให้พี่น้อยพาไป
เราไปด้วยกันก็ได้ไหม
นี่รอใครถ่ายรูปอะค่ะ
มีงานมีเตี้ยนเตี้ยน
ไม่ได้เลยว่า
ให้พวกหนูถ่ายรูปให้เหรอ
ถ่ายแล้ว
ขอโทษเด้อเขาก็อยากให้ส่งให้เขา
ครับ
อยากให้พี่วันส่งให้ผม
เดี๋ยวขอถ่าย เขาอยากให้ส่ง
ครับมายามเพิ่นครับมายามพี่น้อยครับ
อันนี้ไม่ชู
ที่สารคามบขสนะครับ มวย
หนึ่งสองสาม
คิดถึงกันครับก็มาเยี่ยมมายามครับ
เอาอีกท่าหน่อยจะส่งไปหมาเก๊าเอาลูกศิษย์ เดี๋ยวจากลูกศิษย์ไปแล้วจะส่ง จะไปหาสามารถที่ค่าย กลับมาแล้วดูแลหน่อยเด้อจะไปหาที่ค่ายพาพี่น้อยไป พาพี่น้อยไป ให้ไปต่างประเทศกลับมาก่อน
เพิ่นท่านได้ไปบ่แม่นบ่มางวดก่อนเพิ่นก็บ่ได้ไปอยู่ พี่น้อยเพิ่นท่านได้ไปค่ายเด้
แม่นนั่นแล้วก็เรียกว่าพี่น้อย
ครับ
สามารถเป็นคนมีบุญคุณกับเขามากมายเขาต้องไปหาเขาที่ค่ายก่อน เขาไม่ได้ต้องการอะไรกับเราหรอกแต่เราอยากไปโชว์
ยามครับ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 
เพื่อนเพื่อนอยากเห็นมีทุกคนเก่ง
พี่วันส่งให้ผมหน่อยได้พี่วัน
เดี๋ยวเอส่งไปให้เด้อ
ครับ
ครับมายาม
อะไรไปแน่นอน
พี่มาเฟื่องไม้หมดทะเลมวยไทย
ไปไสบุ
บ่มักมวยแล้ว
บ่มันเลิกมวยแล้วบ่ครับ ไปอยู่ไสบุซุมื้อนี่
ทะเลสิมาผู้ใดเนี่ย
บ่
กระเบื้องตลอดทะเลนี่
มันไปอยู่ไสแล้วตอนนี้
สวยตลอดกาล
มันเป็นคนสวยอยู่บ้าน
มวยคนแรกนั่นน่ะ
นั่นเป็นคนสวยไปแล้ว
มวยคนแรกของมอสทะเลมวยไทยนะมะเฟืองใหม่
มาเฟืองใหม่มันต่อยดีนะเสียดาย จ้ะ
มะเฟืองใหม่มันขี้ข้าน
บ่ได้ขี้ข้าน
มัน ขี้คร้านซ้อมบ่
บ่ได้ขี้ข้านซ้อม
แม่นบ่
มันบ่ได้อยากเป็นผู้ชาย
เออเป็นผู้ใดอ๋อ นี่ครับมายามพี่น้อยครับ อยู่สารคาม นะครับรถสองแถวเพิ่น ที่บขส.สารคามครับวันนี้มาเยี่ยม มายามจังหวัดสารคามแล้วมาเล่นน้ำเพิ่นมาเล่นกับพี่น้อยมะเฟือง ครับซ้ำนี่กันนะครับนะครับ สวัสดีครับ
จริงๆพี่
มาสารคามก็ต้องแวะมาหาพี่ใหญ่
ยังหยองคือเก่านะ
ครับเก่งทุกอย่างเลยคนนี้
ก็นั่งใจกัน
น้อยต้องมานั่งนี้เลย น้อยดูขี้อาย
ไอ้เบิ่งส่ง
คล้ายๆกันอยู่นะหน้า
เบิ่งส่งคือบ่คนบ่เป็นขี้อายนะเบิ่งส่ง
เสียมึงมานั่งข้างๆพี่น้อย เออไม่นั่งข้างๆด้านข้างก็ได้
หน้าหล่อคล้ายๆกันอยู่นะ
ใครพี่น้อย
สามคน หน้า
อย่างครับ
หน้าทนเดียวกันหน้า
หน้าทรงเดียวกัน
หน้าทรงเดียวกัน
พี่สีคนหนึ่งหน้าทรงเดียวกัน
หน้าทรงเดียวกันทรงยาว
เบิ่งประวัติคือยังเป็นคนขี้ดื้อบ่เป็นคน
ตามพี่จะถ่ายรูป
ถ่ายอยู่ในบ้านเลย
พี่น้อยยืนหน่อยเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายเรียนมายืนด้วยมั้ย
อยู่บขส
บขส
ๆบขสสารคาม
ไม่รู้จักใครหัวหน้า
มอดไทยเพิ่นบ่
บขส
มอด
ที่ทำรถ
ไทยเพิ่นบ่ ไทยเพิ่นบ่
โทรศัพท์ก็จ้ะ หนึ่งสองสาม อีกทีนะคะ หนึ่งสอง โอเคสวยงาม
ครับ สบายดีนะครับ
ครับสบายดี
สามารถสบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
แข็งแรงขึ้นลงเนาะ
ไม่หาสบายอยู่ช่วงนี้
พี่ไม่มาลูกพี่ผม
ใครครับ
อะไรก็ ที่มาด้วยกันตอนนั้นนะครับ
กล้องธรณีสำราญศักดิ์
กรณีสำนักศักดิ์อ๋อไม่ได้มาฮะเข้าค่ายนั่น
เข้าค่าย ผมขอตัวนะครับ
ดูไว้ก่อน
เดี๋ยวมาจากต่างประเทศจะไปหาเล่นอยู่บ้านจะน้อยซ้อมมวยเล่นกับเด็ก
อ๋อครับ
หมูจ้ะ
เฮ็ดเองบ่ครับ
จ้ะน้องสาวคนนี้เอง
สบายอยู่ที่ค่ายสบาย
เนี่ยอันนี้เอาไปเลย
หาสบายไหม
ไม่ต้องเกรงใจเด้อ เดี๋ยว เขาเจ้าได้เอาอะไรบ่เจ้าถ่ายไป
มันไม่แคบก็แคบ
คนละแนว
คนละแนวเลยแนวไปแนว
เดี๋ยวมันยาวออกมาถ่ายแล้วไปเอิ้นคนมาหลายคนมาถ่ายทีเดียว
แต่ว่าลุงหมันอ่ะ หรือว่าเป็นมวยหมัด
เป็นมวยหมัดอย่างเดียวเลยพี่น้อย
เตะขามันนะเตะได้เตะไป
เตะขาต่อยหมัด
เขาเตะได้เตะไปแต่อย่าหยุด
อย่างมวยหมัดของลุงน้อยนี่ ต้องซ้อมขนาดไหนคะเยอะไหมคะ
ผมเยอะครับเขาเลิกกันไปแล้วผมยังต่อยกระสอบอยู่นั่นน่ะ ต่อยที่เก่าเลยกำเด็กต่อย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 
มี คู่ คู่คุ้มบ่จ้ะ
อะไรครับ
คู่คุ้มบ่จ้ะมีคู่มวยคู่
ไม่มีอยู่จาปานเป็นแชมป์มวยสมัครเล่นมวยทหารโลก
อ๋อเดี๋ยวลุงเป็นคนใส่มาจ้ะ
ผมคนสุรินทร์
อืม
ครับผม
สุรินทร์หนูต้องพูดไทยหรือว่าพูดอีสานพูดใต้
พูดอีสานใต้ ไปไหนโตนาเนียงรอผู้หญิงสวย
พี่น้อยนี่ก็ คุยป่ะ
ไม่ใช่คุยเขมร
เขมรเลยเหรอ
เขมรใต้
เขมรใต้
เขมรภาษาบ้านภาษาหมู่บ้าน
อืม
ครับผมแต่จริงๆคนไทย ครับคนไทย
แต่ในหมู่บ้านพี่น้อยนี่ก็คือพูดเขมรกัน
ครับผม
เขมรแล้วถ้าหมู่บ้านพี่น้อยไปคุยกับเขมรในพนมเปญวันนี้คุยรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องเหมือนกันภาษาเดียว
ภาษาคนพื้นบ้าน
เราอยู่ที่บ้านกินขาของเรา
แต่สไตล์มันนะผมต่อยไม่เลี้ยงนะต่อยซ้อมมวยครับ
พี่น้อย เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมีเดี๋ยวมาจากบ้านนอกไอ้ต่างประเทศก่อน
พี่น้อยไปเมื่อไหร่
เดือนหน้าเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
ครับไปดูเขาว่าเขาอยู่กินยังไงนะคิดถึงเขาเคยอยู่ด้วยกันมาอะไรนะก็ยังว่าเนาะ ท่านประธานเขาก็ไปมันนั่นไป มาเก๊าอ่ะ
อ๋อแล้วผมไปหลายครั้งอยู่
แล้วเราไปใกล้ๆผมก็ไป
แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าไปค่ายไหนมั่ง
ใช่ใช่ ใช่ไป
เหมือนกัน
โครงหน้าทรงเดียวกัน
หน้าทรง
โครงหน้า
นาส่งเดียวกัน
คล้ายๆกัน พี่สีคนก็โครงหน้าคล้ายๆพี่
หล่อคนละแบบ
พี่เขารอแบบแก่พี่ยังเริ่มจะแก่
ใช่ หล่อก็หล่อหล่อคนละแบบหล่อทั้งสองคน
พูดจริง สวยกว่าเก่านะแทบจำไม่ได้เลยนึกว่าดาราเอาไม่ใช่ยอนะเนี่ย ทุกคนตัวเล็กแบบนี้นะก็ใหม่อยู่ตรงนั้นน่ะตัวต่อยใส่ต่อยใส่หนึ่งตัวเล็กแบบนี้นี่ อวบขึ้นเลย
อ้วนขึ้นเลยอ้วนเลย
ใช่อวบขึ้นเลย
พี่น้อยอย่าไปบอกว่าอวบเดี๋ยวไม่กินอะไร
เนี่ยผมจริงแต่ก่อนเนี่ยฟื้นมาแบบคนนี้คนเดียวเลยนะ แต่ก่อนโอ้โห แย่เลยมีคนนี้มาช่วยมีนั่นมีนี่
แล้วพี่น้อยเป็นไงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับรถขับไหมหรือว่า
ขับอยู่แต่มันคนมันไม่มีแต่รถส่วนตัวผมก็พอแกะได้อยู่ดอกครับผม
อืม
ช่วยเหลือกันนิดๆหน่อยๆไปเรื่อย
อันนี้ไม่ได้มาถ่ายอะไรนะคะ
อืม
มาหา
มาหา
ครับผม
ครับผมมาต้องมาหาพี่น้อยก่อน
มายามมายาม
ไม่มีชื่อเสียงของคนนี้เนาะ ไม่มีคันมาลืมชื่อนี้
มายาม
ถ้าไม่มีเขา
มายามมายามมายาม
มายามแหม
เขาช่วยเหลือตลอดเลย
FC
มาเลยก็ได้
มัดนั่งเลย
เรียนมานั่งด้วยก็ได้มา
นี่เจ๊
ครับ FC เพิ่น
อันนี้ก็จะจงอยากมาไทย
FC บขส
ตะกี้วางมอนมากมอนโต เดี๋ยวนี้วางมอนง่ายขึ้น
เออ บ่แบบสุภาพนะใหญ่ขึ้น บ่อีกแบบนึงตีความหมายน่าเลย
ความหมายคือโตขึ้น โตขึ้นต้องแปลอีกที
เออไปโตขึ้น
หนักครับ
เอ๊ะจังได๋คือโตบัดอะ
ไม่ได้โตแบบนี้โตแบบนี้
เออ
แล้ว
คือบ่มีลูกน้ำเขาเนี่ย
ไทย
เพิ่นถามเพิ่นถาม
อ๋อ เพราะว่า อยากให้เพื่อนเป็น
เคยชก
เปี้ยนมวยไทยด้วย
ครับครับ
เขาสอนเก่ง
เออก็
สอนเก่ง
นี่ครับมายามพี่น้อยครับมายามพี่น้อย
สีดำเนี่ยสี
นั่งคุยกันได้เลยค่ะ
สังกะรี
คุยกันได้เลย
นี่สังกะรีสังกะรีเอิ้นสังกะรี สังกะรีนั่นน่ะนางอยู่หันหลายบ่ต้องมา
เดี๋ยวส่งเป็นสิบเบิ้ง
นางอยู่หันหลายคือ
นี่ละ
เป็นอย่างลูกหน่อยคือหวังพิเซียนจ้ะ
เออ
โอ้เขาเก่งของเขาดีเก่งยุคใครยุคมันด้วยล่ะ ดี ผมหมัดเดียวกับคำมันเตะได้เตะไปนั่นละแต่มีคนเดียวต่อยปากผมแตกคนนี้
พี่น้อยก็มาฟัง
แล้ว
จำจำ
ตอนนั้น
จำดี
เพิ่นเลิกมวยแล้วบ่ตอนเซียนจังต่อยมวย
ตอนพี่เซียนต่อยมวยลูกหน่อยเลิกมวยไปจ้ะ
เลิกแล้วครับ เลิกปี226
แต่กลับไปต่อยเพชรยังเพชรพะเยา
ใช่ครับมันหมดสภาพครับ
แต่ก็ยังนอกอยู่
ใช่
ชนะนอกอยู่
ชนะนอกอยู่ผมมัน
พี่น้อยเลิกปี26ครับ
มายามครับมายามมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มี99 199ไอ้911มาละ
นี่แหละเพิ่นบอกกันเอามาขาย
รวมกันเป็น2 92 29
เพิ่นบอกกันเอามา
คฤหาสน์สอสุภาวัน
มีผู้เดียวอยู่กับ
แต่คุณสามารถเมื่อยนะผมช่วยได้ทุกอย่างเลยนวด
90 ล้าน
เบาๆไม่เก่งหรอก
เออแบบ
สุดยอดเลยคุณคฤหาสน์
เอามวยมัดเนาะ
ยุคใครยุคมันแต่คอยเจอเจ้าเกษตร
คอยเจอ
ยุคเคยยุคมันแต่ข่อยเจอเจ้าเกษตร
คอยเจอเจ้าก็เสียนนี่ เจ้าเสียนหรือคอยเสียน
คุณเขา
ฮะ
ผมจะโดนต่อยทองไปดิ
เจ้าเสียนเจ้าเสียนหรือคอยเสียน
โดนฟันศอกสลบก่อน เอาไม่ได้ยอมนะมันจะมายุคใครยุคมันเนาะ
ครับ
ช่วงนั้นก่อนก็ไปไกลหรือ
800เนี่ย
ไป ใครเจอผมเนี่ยโอ้ย นอนไม่หลับเครียด
มีแฮง
เออญาติ
นี่แหละคนที่
เออใช่เป็นอะไรไป
ย่านย่านเขายัง เออ
ไอ้ยายโดน
เออ
ใช่ไหมสามารถ
โดนหันลี่หันก่อน
ยุคใครยุคมันนะเนาะทหารเนาะ
คนถือเงินในวันนี้คนนี้
ครับ
ครับโอ้
เป็นคน
ครับ
สุดยอด
บอกให้จ่ายใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ผมไม่เคยติดตังค์เลยครับ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะได้เจอกันเนาะตอนจะมีชีวิตอยู่
90ล้านเด้อ
ครับ
มีแค่สองใบ
90 ล้าน อ๋อสองใบเท่าไหร่
อ่า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
12 ล้าน
12 ล้าน
12 ล้าน
800
ตรงนี้
เขย่าหัวอีกแล้วอื
กีฬาเอาให้เพิ่นเลยได้ 12 ล้าน
ม
ก็ 115 118
คึก
ผมเป็นแชมป์112
110
โอ้ใหญ่กว่าผมตัวนี้ไหม
ผมต่อย112 100ถึง122นะครับ
เรือ
เพิ่นน่าจะเป็น112
ใช่เขาหลาย
แต่
เพิ่นจำดีเนาะป้าเนาะ
ตำแหน่ง หลายตำแหน่ง
ตัวใหม่
บ่ป้าเพิ่นฮู้เวทมวยน้ำหนักมวยนะ
12 115 118 ก็เอาไปกินมา 122
สู่เราบ่ได้แล้วเราเลยเรื่องเพิ่ม
อ่า
เก่งๆงี้เร็ว
เรานำเบิ่งมวยยามลงมะเฟืองต่อยมวยเรานำไปเบิ่งเด้
อืมอืมอืม ป้าจำน้ำหนักมวยเวทมวยดีเนาะ
เดี๋ยวผมมาจากทาง
อ๋อตะกี้ก็ไปเบิ่งพี่น้อยอยู่ค่ะ
คุณสมัคร
เออบ่จำแบบฮู้ว่ารุ่นใดรุ่นใดนะ
ผมต้องไปหาหน่อยนะ ผมอยากไปเล่นอยากไปอะไร
แต่ว่าคนนี้หูจักเพราะว่าพี่น้อยเลิกมวยแล้ว
ได้ไปอยู่เลยก็ได้
อ่า
ว้าย
แต่ว่าสามารถ
เลย
ครับ
เมียตาย
ตอนโซก็สามารถไปเนี่ย
ครับ
ไปอยู่เลยก็ได้ไม่ได้อยู่สุขลาได้อยู่
สุ
เออ
ไปค่ะ
อยู่เลยผมใจขาดตาย
ก็ บอกพี่น้อยบอกว่า ถ้ากลับมาจากมาเก๊าแล้วให้ไปอยู่ที่นู่นเลยก็ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวคิดถึงเมียตาย
เอาไม่ละ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพาไป
เออ
เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวพาไปแล้วไปฝากไว้ที่นั่น
เออ
เดี๋ยวกลับบ้านได้
ครับผม
พอมาจากมาเก๊าจำไว้นะจะไปเพราะว่าเอาเบอร์เขาไว้แล้ว
สไตล์ใครสไตล์มันสองมวยเนาะ มือจะเรียนยังไงเนี่ย
อยากห่าง
ดูเรื่อยๆว้าดูร่างกายนะ
เออ
ทุกวันนี้ถ้าไม่ใช้เงินสด
ผมอยากต่อยกับสามารถเด้เนาะ
อยากต่อยกันซ้ำ
ยังอยากต่อยอีกเหรอ
มันมีชื่อเสียงแน่ต่อยกับ
อยากเจอ
อย่างสมมาศักดิ์บอกไม่อยากต่อยกันละ
สามารถแพ้ไม่เป็นไร แพ้ไม่เป็นไรที่ผมต่อยมาติเป้เด้
อยากต่อยกับสามารถอีกแล้วค่ะ
เพิ่นคึกกันเพิ่นคึกกัน
เออ
ตอนสามารถซกไอ้มอดได้ไปเบิ่งเพิ่นบ่
ว่าเพิ่นคึกกันนะ
อ๋อยังบ่เกิด
เวลาซก
ยังบ่ได้เกิดเนี่ย
โอ้ยังไม่เกิดเหรอ
ยังบ่เกิด
ยังบ่ได้เกิด
อ๋อ
จ้า
ถ้าได้ถึง
อ๋อแสดงว่า
เนี่ยก็
เขาก็20กว่าตอนนี้
ดีแล้ว
บ่ฮู้อยู่หมายถึงว่าได้ไปเบิ่งตอนน้อยๆบ่
ถูกไหม
บ่อะไรบ่อะไรบ่อะไร
บอจ้าบ่เคยเบิ่งจ้า
เพราะว่าเห็นเพิ่นมักมวย
ดีแล้วว่าเกิดท่านก่อนมาตายนี่ได้พอคันดีแล้ว
เห็นว่ามักมวยมาแต่น้อยซั่นเด้ก็เลยถาม
บ่จ้า เท่าไหร่ก่อนเซียน
ดูยังไง
ไปแล้ว
ไม่
เด้
เพราะหน้าตากันยังไม่เดิมนะผมชอบกับจมูกแกนะจมูกแก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้แกหน้าตาอ่อนลง
มันจมูกแกดี
ข้าวที่แล้วนี่รู้สึกว่า
หน้าตาอ่อนลง หน้าตาอ่อนลง
แต่หน้าตาไม่อ่อนเท่าตอนนี้ตอนมาคราวที่แล้วอันนี้พูดความจริง
แม่เป็นคนผอมนะ
อันนี้มอสทะเลเหมือนกัน
ผอมทีนี้
เออ ตอนนั้นนี่หน้ายังเป็นเหี่ยวอยู่เนาะ
จ้า
ตอนนั้นมายังจำไม่ค่อยได้แต่นี้มาหน้าสดชื่นขึ้นแสดงว่ามันเป็นศัลยกรรมมาดิ
บอดีจะว่าจะได้คนตั้น
เออมึงเนี่ยมึงเนี่ยที่รักพี่ดูสิใครแตะพี่ก็ไม่ได้ลุงน้อยดูลุงน้อยไม่ยอมนะ
เห็นว่า
ได้ก็ได้
เขาดูแลดีฮะ
ไอโอเคอยู่แล้วก็เลยถามว่าตอนชกแรกๆเนี่ยเป็นเด็กได้ไปดูไหมก็นึกว่าตอนนั้นเขาเป็นเด็ก
เออเนาะดูแลดี สุดยอดเลย ใช่
ไม่ยังไม่เกิด
ฝากเนื้อฝากตัวไว้
แต่ผู้ใดแต่ลูกหน่อยก็ไม่ได้เอ้ยแต่ลูกหน่อยก็ไม่ได้
บ่ได้บ่ได้
เอ้าพูดก็พูดเด้อถ้าคนอื่นโทรไปก็ไม่รับนะถ้ามะเฟืองโทรไปเขารับทันที
นี่
เวลาคนไหนมาเนี่ยจะบอกเลยว่า
ชัดเจน
สามารถเขาสุดยอด
เดี๋ยวเขาชนะมะเฟืองได้
เพราะว่าเขาดูแลนักมวย
เราก็กำลังสู้คอม
ดูแลโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะไม่ใช่ว่าดูแลแล้วก็ต้องให้นั่นให้นี่
ตอนผมเล่น
ดูแลไม่หวังสิ่งตอบแทน
ต่อ5 4เนี่ยผมเกือบแพ้นะ
คาใจอยู่ได้ไม่ได้ไปที
แพ้น้อยสองครั้ง
นี่ไปประเทศนอกเราจะพา
แต่ดอกเดียวชนะเลย
ถึงจะได้ไป
กองทุนน้อยของ
เดี๋ยวจะโทรบอก
เขา
ให้พี่น้อยถามสามารถ
ไปไหมเดี๋ยวเราไปดับรัน
เขาอยู่วัดกำมันมาเจอกันที่ค่ายบอกแล้ว
โอเค
ตอนนี้เพิ่นอยู่วัดบ่
อยู่วัด
เออแล้วก็ไปค่ายกันพอดีกันแหละ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ครับ
นางเลียวเบิ้งตะหนาลงมา
นี่นะถ้าน้องเรียนสามารถกับไอ้น้องนี่อยากกู้เงินเขาเป็นผู้จัดการ
โอ้ย
โอ้ธนาคารครับกูเงินครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ธนาคารน้องสาว
อ่า
อยากกู้เงินเลย สนใจอยู่เรื่องนี้
หาหนีมาให้หาหนี่มาให้กันอีกแล้ว
สร้างบ้านสร้างบ้าน
ไม่ทำเรื่องกู้เลยได้เปล่าครับ
ได้ครับ
ทำเรื่องกู้ตอนนี้เลยได้ไหม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวโทรให้น้องเอาเอกสารมา
เขายิ่งอยากได้
เดี๋ยวผมไปช่วยที่เลยผมไม่มีอะไร
โอ้โห